สวัสดีนะครับ วันนี้ จะดูกันสิว่า ฮะ ดูสิว่าลิงจะทำอะไรกับยูทูบเบอร์อย่างผมได้ไหม <laughs> ลิงเยอะจริง สกปรกนะ ห้ามขึ้นไปบนนั้นน่ะ
ได้เลย
โอ้โห ใหญ่จริง มาแล้วมาแล้ว มาอยู่มาอยู่ จะกลัวทำไมเรื่องมันกินอะไรอยู่นะ
คนไปนั่งที่
ฮะ
นั่งที่
โอเค ไป แต่ว่า ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับลิงมากนะ
ทั้งไอดอลฮะเร็วรีบหนี รีบหนี กูบอกให้ไปนั่งที่ไอพล
ก็ ฮะ
กูไปให้ไปนั่งที่
โอเคได้ แล้วลิงมันเป็นอะไรระวังลิงระวังเกิดเรื่องใหญ่นะ ระวังเกิดเรื่องขึ้นมา เพราะว่าผมไม่ยุ่งดีกว่า
ไปเลยมึงกลับไปเลย
ลิงไม่สามารถทำอะไรกับยูทูบเบอร์ได้